ยากนิดนึงครับ
หรอทำไมอะฮะมันมันมันยากยังไงคือแบบ
คือแผ่นแผ่นแป้งนี้มันไม่เหมือนแผ่นแป้งธรรมดาฉะนั้นมันจะเป็นมีความขาดง่ายมากๆใช่แต่ว่ามันอร่อย
เออ มันจะไม่ค่อยเป็นทรงเท่าไหร่ใช่ไหม อ๋อเหรอ
เดี๋ยวห่อเลยนะอันนี้ได้แล้ว
เอาอีกไหมครับ
เอาอีกได้ไหม
ได้
อันนี้
พี่ต้องวาง ตรงกลาง
เออ เออวินฮะคอหมูถ้ามันจะหอมๆนี่มันต้องต้องใช้อะไรฮะ
แก๊สสิครับ
เออนะมันก็ต้องมีแบบว่าพลังงานสะอาดก๊าซหุงต้มเนาะทำให้แบบมันหอมขึ้นมาได้ มันหมูได้แบบแตก caramelize อะไรอย่างงี้ถูกต้องไหมเชฟเบล
ต้องครับ
เออ
แก๊ส ต้องไฟแรงๆนะครับ
ไฟแรงๆด้วยนะ
ใช่กระทะร้อนๆเวลาย่างเนี่ยไฟ
ก็ต้อง World Gas เลย เออ เพราะว่าแน่นอนตัวถังได้มาตรฐาน แล้วก็ปลอดภัยด้วย ยังไงยังไงลุ้นเหรอทุกคนลุ้นนะ ทุกคนลุ้นไปด้วยกัน
สู้ครับพี่วินสู้
ย่างหมูต้องใช้ World Gas แต่ถ้าห่อเนี่ยผมว่าต้องใช้เชฟ
ได้ได้
พอแล้ว
เดี๋ยวเรามูฟไปเรื่อยๆเดี๋ยวพอมันยาว
ชอบชอบชอบ วิน ทุกคนเชื่อในวิน
โอเค
ตอนนี้มีประมาณแบบ สี่ร้อยแปดสิบ กล้อง <laughs> ซูมให้อยู่นะฮะ เฮ้ย มันสวยวิน
ได้
มันดีมาก
รออะไรครับปรบมือให้พี่วินหน่อยครับพี่วินห่อได้แล้วอ่ะ
มันดีมาก เก่งมาก
โอเค พี่วินยกมาเค้กนี้เลย
มันสวยกว่านี้ชัดๆ แซวเล่น
งานแล้วเหรอเนี่ย
<laughs> ยังยังยัง
โอเคต่อไปเราจะ
แล้วก็อย่าลืมครับ จริงๆ แล้วอีกหนึ่งไฮไลท์เลยนะ นอกจากวันนี้เราได้เจอวินเมธวินมาสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนแล้ว วันนี้เป็นการเปิดตัว เอ ไอ Brand Ambassador คนแรกของ World Gas ชื่อว่าน้อง น่ารักมาก เก่งที่สุดเลย น้องรอยยิ้มก็น่ารักไม่เบานะ เอาจริงแล้ว เนาะ น่ารักไม่เบาเลย พูดได้ด้วย Interactive ด้วย ไม่รู้ตอนนี้เขาเขาอยู่แถวนี้หรือเปล่า ไม่รู้นะฮะ อาจจะแบบดูเราอยู่ห่างๆ แต่ว่าขึ้นชื่อว่าเป็น เอ ไอ Brand Ambassador ก็อยู่จนจบงานอยู่แล้ว เมื่อกี้แวะมาทักทายด้วย น้องรอยยิ้มนะฮะ
เสร็จแล้วครับเดี๋ยวพี่วินถึงเวลา
สุดยอด
ตัดเค้ก
ตัดเค้กโอเค
อ่ะให้พี่วินหั่นหั่นเลยต้องตรงกลาง
ได้
แล้วเดี๋ยวก็วาง
อือหือ
ลองยิ้มนะครับ
อ่า
อ่า
มาฮะ แล้วก็ใครที่เดินผ่านไปผ่านมานะ หลังจบงานหลังจากที่สามารถเปิดให้
ไม่ต้องเกาก็ได้พี่วินครับ
บุคคลทั่วไปเข้ามาได้เนี่ย สแกนกันเลยนะครับ กับ ทรี ดี เอ อาร์ Photo เป็นแบบ Street Art เลยนะครับ ก็จะเห็นกับน้องรอยยิ้มมา interact กับทุกคนด้วย และเห็นเป็นรูปแบบ สามมิติกันเลย เป็น Street Art Street Food
ครับครับเข้ามานิดหนึ่งไป
เอ
วางจัดจานได้เลยครับพี่วิน
แม่
วาง